กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานค่ะ ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ที่ท่านทุกท่านได้มาร่วมบุญ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ค่ะ ในงานนี้ถ้าไม่มีป้าจิตครูปี้ ก็คงไม่มีงานนี้เกิดขึ้น รวมทั้งพระอาจารย์คณะพระธุดงค์ทุกรูปค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ ทั้งครอบครัวด้วยค่ะ จ้ะ ขอบพระคุณท่านกงสุลใหญ่ที่ช่วยเหลือส่งส่งเรื่องค่ะ ทั้งคณะที่ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ก็อนุโมทนานะคะเป็นครั้งแรกคุณ รู้ว่าป้านุ้ยแกทุ่มทุ่มแบบทุ่มสุดใจสุดตัวเลยค่ะเพื่อที่งานกุศลครั้งนี้คือมาด้วยใจจริงๆค่ะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะยอดตอนนี้นะคะยอดตอนนี้ โพยออกแล้วนะคะจดมีปากกาจดได้เลยค่ะจะเติมก็ได้นะ สองห้าสามเจ็ดสามจุดหนึ่งเก้า ค่ะ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กับสิบเก้าเซนนะคะ ต่อยอดได้นะคะต่อยอดได้เลยค่ะคุณเต้ครับมีผ่านนะคะสามารถต่อยอดได้ดรแพมคะได้ทราบว่ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้กับ ทางวัด อุตสานะคะเชิญเลยค่ะ
กราบสวัสดีพระคุณเจ้าทุกท่าน และ ท่านกงสุลใหญ่ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานกฐินในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันมิ่งมงคลที่สำคัญที่สุดสำหรับวัดอุษาในรอบปี และวัดอุษาได้ รับเกียรติ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประธานพระประธานผ้ากฐิน นอกจากนั้น ที่วัดยังได้ ยังได้ประกาศสดุดีเกียรติคุณของวัด ในฐานะที่เป็นวัดแรกของนิวยอร์กเป็นวัดที่สามของประเทศสหรัฐอเมริกา มีประวัติ มาเนื่องนานและมีบทบาทสำคัญกับชุมชนไทยในทุกด้าน เพราะฉะนั้น เทศบาล นครนิวยอร์กได้ ออกประกาศสดุดีเกียรติคุณสำหรับวัดอุษา และประกาศ สดุดีเกียรติคุณนี้ก็ได้ ลงชื่อโดยนามของนายกเทศมนตรีเอริก แอดัมส์มีการประทับตรา ของนครนิวยอร์ก ก็ขอเชิญ คุณสุจิตราปาลีวงศ์ ในฐานะที่เป็นผู้นำของชุมชนชาวไทยในนครนิวยอร์กขึ้นมามอบประกาศสดุดีเกียรติคุณของนครนิวยอร์กนี้ให้กับ ประธานสงฆ์วัดอุษา ป้าอยู่นั่นค่ะ
ค่ะถือป้ายก่อนถ่ายรูปนะคะช่างภาพอยู่ไหนคะขอช่างภาพโอเคค่ะช่างภาพเราอยู่โน่นค่ะมองทางด้านช่างภาพอยู่โน่นค่ะขอป้าย ค่ะคุณแพมอย่าเพิ่งวางนะคะช่างภาพเราอยู่ไกลโพ้นแต่ว่าเราทางนี้นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของวัดอุษาพุทธยารามนะคะซึ่งเป็นวัดนิวยอร์กที่กำเนิดวัดไทยที่กำเนิดขึ้นครั้งแห่งแรกในนิวยอร์กเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะไม่รู้ว่าจะอนุโมทนาหรือว่าจะปรบมือดีเป็นปรบมือก็แล้วกันนะคะหมดสิ้นสาธารณพิธีเราก็ตอนนี้สบายๆกัน นะคะช่างภาพเราเห็นไหมคะถูกบังหมดใช่ไหมคะ ต้องโผล่ตัวหาไปยืนข้างหลังไม่ได้ ซูมไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้เอาละค่ะมองทางนี้ค่ะทางนี้ช่างภาพอยู่นี่ค่ะ มองกล้องนะคะ ก็ขอบอกงานบุญเลยนะคะพรุ่งนี้วัดวชิรธรรมประทีปนิวยอร์กนะคะก็จะเป็นงานผ้ากฐินพระราชทานเหมือนกันส่วนวันที่สามอาทิตย์ที่สามก็ของวัดพุทธไทยถาวรวนารามนะคะท่านที่อยู่ในมณฑลนิวยอร์กว่างที่ไหนไปที่นั่นงานบุญเหมือนกันวัดไหนก็คือศาสนาเหมือนกันศาสนาพุทธเหมือนกันเราอยู่ที่ไหนว่างที่ไหนไปที่นั่นค่ะ
หันหันเอาเพชร
เชิญเลยค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะคะแล้วก็ทางวัดอุตสาหด้วยนะคะต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกท่านนะคะที่มอบหมายภารกิจอันนี้ให้ขอบพระคุณค่ะหากขาดตกบกพร่องใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ
จับจับอีกที
ไม่ ตัดเสียง หมดแล้วจบแล้ว น้องก็ อ้าว ลงค่ะ
คนถวาย
อ่าให้น้องนี่ค่ะพี่จิตรพี่จิตรค่ะนี่กล้อง
ป้าจิตรถืออีกที
ขออนุญาต ไม่ค่ะกล้องกล้องอยู่กล้องอยู่ กล้องอยู่นี่ค่ะ จ้า พอแล้วค่ะ อันนี้เก็บเก็บไว้วัด ใส่กล่อง ท่านอาจารย์สุนันท์ถูกไหมคะ เรียกถูกใช่ไหมคะ ไม่เคย